สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามความเคลื่อนไหว การเมืองที่น่าสนใจกันนะครับ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทำเนียบรัฐบาลกลุ่มไทยไม่ทน นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ ซึ่งเป็นประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือว่านปชนะครับ ไปยื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนพร้อมกับอ่านประกาศไทยไม่ทนความทุกข์ร้อนของประชาชนเพื่อให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหยุดยินดีปรีดาหัวเราะ ท่ามกลางคราบน้ำตาและงานศพของประชาชน โดยได้มีการแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์จากกลุ่มนักศึกษารามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนอนราบกับพื้นคลุมด้วยผ้าขาวบางเปรียบเสมือนคนตายสามศพ จากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ได้รับวัคซีนและพิษเศรษฐกิจพร้อมสาดน้ำแดงเปรียบเสมือนเลือดประชาชนขณะเดียวกัน มีบุคคลแต่งกายสวมหน้ากากเป็นใบหน้าของพลเอกประยุทธ์ล้อเลียนเสียงของพลเอกประยุทธ์ ประโยคการอ่านข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบห้า และได้มีการเอ่ยคำว่านะจ๊ะออกมาพร้อมกันนี้ได้เปิดเพลงธรณีกันแสงควบคู่ไปด้วย ก่อนที่นายไทยกรพลสุวรรณอดีตแกนนำกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณอ่านแถลงการระบุว่ามาตรการของรัฐบาลและศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่เคยเห็นหัวประชาชนไม่สามารถแก้ไขปัญหาการระบาดร้ายแรงของโควิด สิบเก้า ได้นับวันยิ่งมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นจนน่าสงสัยว่าพาหะที่สำคัญของโควิดน่าจะเป็นหัวใจที่มืดบอดของพลเอกประยุทธ์ ที่แม้แต่ยาบำรุงคืออำนาจพิเศษตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็ไม่สามารถนำประเทศฝ่าข้ามวิกฤตไปได้ นอกจากนี้ยังค้ากำไร ส่วนเกินจาก วัคซีนโควิดโดยใช้งบประมาณแผ่นดินไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนกู้เงินในอนาคตมาจำนวนมหาศาล นะครับโดยไม่ใยดีหนี้สินของลูกหลานที่จะต้องจ่ายในภายหน้า ซึ่งปัจจุบันมีคนตกงานและฆ่าตัวตายมากมายหลายวันท่ามกลางน้ำตา และก็เสียงร้องไห้ที่กล้ำกลืนนะครับ คับแค้นในใจจนสุดจะทนแต่นายกกับพวก ยังยืนยิ้มหัวเราะร่าอยู่ในทำเนียบท่ามกลางงานศพของประชาชนทั้งแผ่นดิน นายจตุพรยังบอกนะครับบอกว่าการที่พลเอกประยุทธ์ถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายนั้นตนมองว่าพลเอกประยุทธ์คือนายกรัฐมนตรีที่พูดจาหยาบคายที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีมาถ้าอยากให้พูดเพราะตนจะขอพูดว่าพระพลเอกประยุทธ์โปรดลาออกได้แล้วนะจ๊ะส่วนที่บอกว่านายกรัฐมนตรีทำงานหนักแต่เจอปัญหาหนักกว่าประชาชนนั้นมองว่าท่านหนักแผ่นดินไม่เข้าใจความรู้สึกประชาชนว่าทุกข์ขนาดไหน การประกาศข้อกำหนดลักหลับโดยไม่รู้จักเวล่ำเวลาและได้ยินแต่เสียงร้องไห้ของประชาชนส่วนหลักคิดเรื่องการปิดแคมป์กลายเป็นการกระจายเชื้อไปทั่วประเทศไม่มี ไม่มีขณะนี้เนี่ยนะครับ บอกว่าขณะนี้เนี่ยนะพลเอกประยุทธ์เนี่ยสายเกินแกงแล้วไม่มีทางเลือกอื่นถ้าบริหารงานต่อไปประชาชนจะเดินหน้าขับไล่แล้วก็บอกนะครับในวันที่สามสิบมิถุนายนเวลาบ่ายโมง ก็จะไปรวมตัวกันที่ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์เพื่อเดินเท้าเนี่ยนะครับไปยังศาลหลักเมือง เพื่อขอพรให้คุ้มครองคนไทย ให้รอดพ้นจากการปกครองระบอบประยุทธ์เพราะถ้ายังบริหารต่อไปเนี่ยนะครับประเทศก็จะเกิดจลาจลและยืนยันว่าวันที่สามกรกฎาคมนี้เนี่ยนะครับจะรวมตัวกันที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศแล้วก็จะเดินไปที่ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ นายจตุพรนั้นบอกว่าจะไปขอพร ศาลหลักเมือง นายจตุพรทราบหรือไม่ครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมืองคู่บ้านคู่เมืองโดยเฉพาะศาลหลักเมืองนั้นเนี่ยนะครับ เขาสร้างเอาไว้เพื่อปราบปรามคนชั่ว